มีรายละเอียดลงไปที่สาธารณโภคีเนี่ย สาธารณโภคีนี้เป็นเศรษฐศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งกว่ายูโทเปีย เป็นส่วนกลางทุกคนเสมอสมานกันทุกคนอยู่ด้วยกันอย่าง มันเหมือนเขาถอดแบบของจีนนี่เขาเรียกว่ากงสี เป็นพี่เป็นน้องกันหมดเลย ทรัพย์สลิงคารทรัพย์สมบัติหาเข้าก็มาเข้าส่วนกลาง ของกงสีของ สังคมอย่างคมจีนเขาเรียกสังคมกงสีเนี่ย พอจะแยกไปเขายังแบ่งทรัพย์สลิงคารไปนะ ของเขาเนี่ยจะแบ่งให้กัน พอใครแยกออกจากกงสีไปก็ แบ่งไป ให้พอสมควร นั่นเป็นกงสีของเขาแยกแต่ของเราสาธารณโภคีเนี่ยไม่มีแยกเลย ไม่มีใครแบ่งไปได้ ทุกคน เข้ามาอยู่ในสังอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคมนี้ได้เลยถ้าคุณมี พื้นฐานที่สุด นะไม่มีอบายมุข ไม่กินเนื้อสัตว์ ถือศีลห้า มีคุณธรรมแค่นี้ เป็นเงื่อนไขว่ามาอยู่ในหมู่นี้ คุณมีคุณธรรมนี้อยู่ได้เลยจนตาย นะ อยู่ได้จนตาย อยู่ร่วมกันได้ นะมีเงื่อนไขเท่านั้น แต่มาอยู่ในนี้แล้วสาธารณโภคีหมายความว่า ก็ทำงานร่วมกัน เสร็จแล้วรายได้สิ่งที่เป็นผลผลิตเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไร ก็มากินใช้ร่วมกันหมด มันมีมากจนกระทั่งพวกเรา มีอยู่มีกิน พออยู่พอกิน มีความเข้าใจว่าชีวิต ที่มี ปัจจัยแห่งชีวิต เรียกว่าปัจจัยสี่ ข้าวผ้ายาบ้าน พอกินพอใช้อุดมสมบูรณ์เหลือแจกด้วย แจกเลยอย่าว่าแต่ขายขายก็ขายถูกๆขายถูกๆจนแจกได้ก็แจกกันอยู่จริงๆ เป็นการพิสูจน์ความจริงพิสูจน์ผลสำเร็จ ได้จริงๆเลย และพอเรามาปฏิบัติธรรมก็ได้ธรรมะ ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้ ลดตัวตนลดกิเลสได้นี่เป็นสัจจะความจริง ถ้าใครที่มาอยู่ในนี้อยู่ไม่ได้ก็แสดงว่าจิตมันยังมีกิเลส มากเกิน เกินเกินกว่าทั้งๆที่อยู่นี่แสนจะสบายแล้ว คุณอยู่อย่างนี้ก็ มันจะมีน้อย นะ มันจะมีวันนะเก้า อยู่กันอย่างง่ายๆเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายไปง่ายมาง่าย ถ้าใครไปยากมายากกินยากอยู่ยาก นั่งยากนอนยากอะไรอยู่คุณก็อยู่ไม่ได้ เพราะคุณเป็นเรื่องคนเรื่องมากติดมากยึดมาก คุณก็อยู่ไม่ได้ เพราะถ้าคุณเองคุณเป็นคนเออไม่เรื่องมากอะ กินง่ายอยู่ง่ายไปง่ายมาง่าย ยังชีพไปได้ง่ายก็เรียกว่าสุภระ ก็พิสูจน์ยืนยันว่า พวกชาวอโศกนี่มาอยู่ที่นี่พวกเลี้ยงง่ายทั้งนั้นนะ เลี้ยงยากๆเขาอยู่ไม่ได้เขาเอง ไม่ได้ไปต้องมาเลี้ยงเลิงอะไรเขามากหรอก ก็เลี้ยงกันนี่แหละก็อยู่กันเลี้ยงกันกินอยู่ด้วยกันเลี้ยงดูกัน เลี้ยงดูกันไป นะเลี้ยงง่าย พัฒนาให้เจริญสุโปสะในหมายความว่าเจริญบำรุงง่ายท่านแปลว่าบำรุงพัฒนาให้เจริญเนี่ย มันเจริญได้ยากมากเลยสำหรับคนที่จะเจริญ โลกุตตรธรรม ใช่ไหม วัดวาต่างๆเขาทำได้ไหม พัฒนาให้มีเจริญโลกุตตรธรรมได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีวัดไหนอ่ะ หรือไม่มีสังคม สังคมพุทธ กลุ่มไหน สำนักนั้นสำนักนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้อาจารย์ใหญ่ก็จะอาจารย์ที่ได้รับนับถือ พาบรรลุโลกุตตรธรรมกันได้เหรอ โดยอาจารย์ก็ อาตมาว่า ไม่มี เพราะว่าโลกุตตรธรรมไม่ได้หมายความว่าธรรมะที่ เขาพูดเล่นๆเข้าใจเล่นๆไม่ใช่ มันต้องครบจิตเจตสิกรูปนิพพาน อ่า มันต้องอย่างเข้าถึงกายในกายจิตในจิต เพราะฉะนั้นต้องมีกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ทรงไว้ซึ่งธรรม มันจะมีสภาพสองภายนอกภายใน ซึ่งก็คือกายนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่ากายคำเดียวนี้เข้าใจไม่ได้ก็คือไม่พ้นสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง เช่นไปเข้าใจว่ากายคือภายนอกอย่างเดียวเป็นรูปธรรมวัตถุ ไม่มีจิตวิญญาณไม่มีเจตสิกเข้าไปร่วมเลย คนนี้มิจฉาทิฏฐิ ตลอดกาลนาน ปฏิบัติธรรมให้ตายยังไงก็ไม่มีทางบรรลุโลกุตตรธรรมไม่มีนิพพานเด็ดขาด ไม่รู้กาย ต้องให้หลุดพ้นทางกายภายนอก หลุดพ้นชนิดที่อยู่เหนือมัน ไม่ใช่หลุดพ้นต้องหนี ไม่สัมผัสไม่แตะต้องไม่เกี่ยวไม่ข้องไม่ใช่ เกี่ยวข้องไม่ต้องติดไม่ข้องติดนะ เกี่ยวอยู่สัมพันธ์อยู่ทำงานร่วมกันอย่าง สนิทเนียนด้วย แต่ไม่มีกิเลสเกิด เป็นอรหัตผลหรือเป็นอรหันต์แล้วกิเลสก็ไม่เกิดคนจะร้ายก็ร้ายของเขา คนจะไม่ไหวแย่ยังไงก็ของเขาของเราของเราไม่ได้สื่อสารไม่ได้แต่รู้เขารู้เรา นะ อย่างนี้เป็นต้นซึ่งเป็นคุณธรรมที่สุดวิเศษ นะ สาธารณโภคีเนี่ย มันถึงขั้น ตัวตนทำงานแล้วไม่ยึดเป็นของตน เอาข้อกองกลางหมด เท่ากับเสียภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่ง ความคิด อย่างโทมัสมอร์ ที่ เขาร่างไอ้ เรื่อง
โทเปีย
ยูโทเปียของเขาเอาไว้นะยังไม่ได้ เท่าถึงเท่าพระพุทธเจ้า ยังไม่ได้ถึงเท่าและเป็นไปไม่ได้ด้วยเพราะเขาไม่มีวิธีการไม่มี ความรู้ถึงขั้นจิตเจตสิกรูปนิพพาน ไม่สามารถที่จะเข้าใจจิตแล้วก็แยกเป็นเจตสิก แล้วก็จัดการกับเจตสิก ตัวสำคัญที่สุดก็คือ เวทนา เวทนาเจตสิก พอเราเข้าใจเวทนาเจตสิกแล้วก็จัดการเรียนรู้อยู่กับเวทนาเจตสิกเนี่ยจนครบร้อยแปด ผู้ที่เรียนเวทนาร้อยแปดครบรู้ตั้งแต่เวทนาสองตั้งแต่ความเป็นพระ ถือว่าเกี่ยวเนื่องกับกาย กับตัวเข้าไปในจิตเอง เรียกว่ากายิกะเวทนา และเจตสิกะเวทนา นี่เวทนาสองเวทนาสามมันเป็นสุขเป็นทุกข์ และไม่สุขไม่ทุกข์ก็สามสุขเวทสุขเวทนาทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา สาม เวทนาห้า เป็นภายนอกสุขทุกข์ เป็นภายในโสมนัสโทมนัส ก็เป็นสี่ละ สุข ทุกขินทรีย์ทุกขินทรีย์โสมนัสสินทรีย์โทมนัสสินทรีย์และอุเบกขา เป็นห้าอุเบกขินทรีย์ ก็รู้ว่าเออมันความเป็นสุขขินทรีย์เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับข้างนอกนะ ทุกข์ก็ตามทุกขินทรีย์ก็ไปเกี่ยวกับข้างนอกนะ นะเป็นทางกาย ส่วนได้แล้วทางกายหรือแต่ทางจิตก็เข้าไปหาใน ก็จัดการยังติดโสมนัสยังจิตโทมนัสอยู่ ก็ลดโสมนัสโทมนัสกันอีก จนไม่มีโสมนัสโทมนัส จิตก็บริสุทธิ์ แล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์เพราะไม่ใช่เป็นนั่งกดข่มจิต ไปนั่งหลับตากดข่มจิตแล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์เขาทำได้ไง เป็นปฐมฌาน ไม่มีจิตไม่มีนิวรณ์ แต่มันเป็นอสัญญีสัตว์ หรืออย่าง เก่งก็แค่เนวสัญญานาสัญญา ถ้าไม่เก่งกลายเป็นอกินจัญญายตนะอกินแบบไหนอกินแบบนึกว่ามันไม่มีแล้ว พวกมิจฉาทิฏฐิ อย่างอาลานดาบส อุทกดาบส นะ เออไม่ใช่อาลานดาบสนั่นแหละได้อกินจัน
ลาครับ
อุทกดาบสนั้นได้
สัญญา
เนวสัญญานาสัญญายตนะซึ่งยังมิจฉาทิฏฐิอยู่ ว่าจริงๆแล้ว นะ อุทกดาบสเองได้เนวสัญญานาสัญญายตนะก็หมายความว่า เขาไม่สนิทใจเท่าอุทกเท่าอาลานดาบสด้วยอาลานดาบสรู้สึกว่าไม่มีนิดนึงน้อยนึงก็ไม่มีแต่แท้จริงมันไม่ใช่ มันยังมีจิตอยู่แต่คุณไปกดข่มมันจนกระทั่งมันไม่รู้สึกนิด และคุณก็ไม่รู้ว่ามันมันไม่ไม่ใช่ จิตมันต้องให้มันทำงาน จิตมันต้องให้รับรู้แล้วคุณไปกดมันไว้จนกระทั่งกดมันสนิทแล้วคุณก็ มีภูมิรู้แค่ กดสนิทมันแวบขึ้นมาอีกน้อยหนึ่งคุณก็ไม่รู้แวบน้อยน้อยหนึ่งนิดน้อยจนคุณไม่รู้สึก แต่อุทกดาบสมีความรู้สึกได้ว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ มันมีนะปั๊บ เอ๊ะแล้วมันไม่มีหรือมันมีว่าธาตุรู้นี่เป็นดับมันไว้ เขาก็เลยเนวสัญญามันใช่หรือไม่ใช่วะ ได้แค่นั้น พยัญชนะก็ได้แค่ว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะและฐานที่ปฏิบัติของคน เดรัจฉีฤาษีดาบสทั้งหลาย ด้วยวิธีไปนั่งหลับตาสะกดจิตก็ได้แค่นี้สูงสุด